สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ผมมื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel พามาเบิ่งต้นไม้นะครับ นี่เป็นต้นเลย พิงนะครับ เรียกพิง แต่พิงบ่ด่างนะครับ ผมเป็นพิงบ่ด่างนะครับผม อันนี้บ่แม่นพิงด่างนะครับ แต่ด่างก็จะมีราคานะครับเนาะ แล้วก็นี่บอนกระดาษนะครับ ผมบอนกระดาษเขียว นี่ครับบอนกระดาษเขียวครับผม แต่ว่าต้นแม่มันนั่นต้นแม่มันด่างครับนั่นต้นแม่มันด่างนะครับบอนกระดาษ แต่ว่า เอาไอ้หนอมันมามันบ่ด่างนะครับเนาะ มีสองต้นนะครับในนี้ต้นด่างครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ต้นด่างครับผมบอนกระดาษด่าง ครับผมบอนกระดาษด่างนะครับเนาะ ต้นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ บอนกระดาษด่างนะครับ ผมอันนี้บ่ด่างครับผมต้นนี้บ่ด่างนะครับผม แล้วก็บอนนะครับมีหลายตระกูลอยู่ครับอยู่นี่ผมกับบ่ รู้จักซื้อมันนะครับเนาะ มีหลายอย่างครับเพราะว่าซื้อมาเพาะไว้ครับผม ซื้อมาเพาะไว้ตัวนี้อาจจะเป็น แก้วสารพัดนึกนะครับ ผมมีซ้ำนี่ครับผมแก้วสารพัดนึก นะครับผม ครับผมตระกูลบอน อันนี้ออดิบนะครับผมออดิบคือต้นทุนนะครับผมทุน ต้นทุนนะครับผม <coughs> แล้วก็อีหยังแน่นกครับผมกับบ่รู้จักซื้อมันนะครับเนาะ แต่ต้นนี้ฮกหลงครับผมฮกหลงนะครับผมมีฮกหลงนะครับผม มีหลายอย่างตัวนี้ก็ ตัวนี้อาจจะเป็นกรุงไกเซอร์นะครับเนาะนี่กรุงไกเซอร์นะครับเนาะตัวนี้ กรุงไกเซอร์ นี่ก็ไดโนครับพอเรานำกันนะครับเนาะเพราะว่า สั่งหัวมันมาครับผมสั่งเอาหัวมันมา ปลูกแล้วก็มาเพาะเอานะครับเนาะก็สวยงามอยู่ครับกำลังงามนะครับเนาะ กำลังงามพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็อ่านบอกในเด้อพี่น้องนะครับเพราะคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปเนี่ยครับ ผมก็บ่รู้นะครับแต่ว่าฮู้แต่ว่ามันสวยดีนะครับผมนี่อันหอยกินนะครับเนาะ ใบนี่ หอยกินนะครับ นี่กำลังจะขึ้นมาใหม่พี่น้อง กำลังจะขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางตัวนี้ เป็นกระถางต้นพิงครับผม พิงนะครับผมพิงบ่ด่างนะครับผมเป็นตระกูลไม้เลื่อยคือกันนะครับต้นพิง อันนี้พิงนะครับต้นที่ไอเพาะพันธุ์ด้วยไอ อันใดนะครับ ไอ้หัวเชื้อนะครับ บ่แม่นไอ้เม็ดนำเนาะ น้ำเยื่อ เอ้ย เยื่อนะครับเนาะ เพิ่นสิใส่เยื่อเพาะนะครับเนาะ พริก นี่ผมสิเพาะ ผมสิเปลี่ยนกระถางมันครับ กระถางหน่อย มีอยู่สองต้นพี่น้อง พิง ต้นพิงนี่นะครับ พิง นี่ก็ต้นกระท่อมพี่น้อง ต้นกระท่อมนำต้นหนึ่ง เพิ่นให้มานะครับเนาะ ท่อม ก็จะไปปลูกบ้านนะครับเนาะ ก็สิเปลี่ยนกระถางพิงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่ยาวหรอกครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel นำเด้อครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม